สวัสดีครับ ผมดร.โอมนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับ วันนี้จะพูดในเรื่องของทำสามข้อนี้จะทำให้ไตเสื่อมน้อยลง หรือถ้าทำได้ดีเนี่ยนะครับ จะทำให้ค่าไตเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สาม ระดับเลยนะครับ ผมไม่ได้พูดเกินจริง เพราะว่ามีรีวิวให้ชมกันนะครับ เป็นรีวิวของอาลูกชายท่านหนึ่งนะครับ ปรึกษาสุขภาพของคุณแม่โดยใช้ Facebook ชื่อว่าเด็กบนดอยนะครับ ปรึกษาว่าคุณแม่ตอนนี้ไตเสื่อมขั้นที่สามแล้วนะครับ ต้องการที่จะบำรุงไต เพราะว่าไม่อยากจะฟอกไตนะครับ ปรึกษาผมมา ผมก็ให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพนะครับ โดยข้อแรกเลยนะครับ ก็คือพยายามลดยาเคมีให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ แล้วก็ขับของเสียขับยาพวกนี้ออกมา ปรากฏว่าครับ ตอนนี้ไปตรวจสุขภาพแล้วเนี่ยนะครับ ไปตรวจเลือดพบว่าตอนนี้ค่าไตปกติแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าไงครับ ค่าไตปกติก็คือไตไม่เสื่อมแล้ว จากขั้นสามนะครับ ขึ้นมาเป็นสอง เป็นหนึ่ง และตอนนี้ไตปกติแล้วนั่นเองนะครับ ดีใจกับคุณแม่ท่านนี้ด้วยนะครับ ที่มีลูกกตัญญูแล้วก็ดูแลสุขภาพคุณแม่ไปให้แข็งแรงไตเป็นปกติแล้วนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือว่าเราจะต้องไม่เพิ่มของเสียเข้าไปในเลือดให้มากจนเกินไปครับนะ บางคนอาจจะบอกว่าโอเคคุมอาหารดีมากๆเลย แต่ทำไมไตไม่ดีขึ้นสักที มีแต่ทรงและทรุดนะครับ บอกเลยนะครับว่าปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้ไตทรุดเร็วมากๆเลยก็คือพวกของยานะครับ ยาเคมีต่างๆเนี่ย การที่จะทานยาเคมีนะครับ ถ้าทานต่อเนื่องหลายๆวัน หลายๆเดือนหลายๆปี ปรากฏว่ายาสะสมในร่างกายทำให้ไตเนี่ยทำงานหนักเพื่อพยายามที่จะขับยาพวกนี้ออกนะครับ สะสมมาเป็นแรมปีเนี่ยไตก็ต้องทำงานหนักเป็นแรมปีเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องขับยาพวกนี้ออกมาให้ได้ ซึ่งมีตัวอย่างรีวิวเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเป็นตัวอย่างของคุณจอยนะครับ ใช้ชื่อ Facebook ว่าจอยนะครับ ได้บำรุงร่างกายนะครับ ตอนแรกมีค่าน้ำตาลสูงก็คือเป็นเบาหวานนั่นเองนะครับ พอมีการปรับเปลี่ยนการดูแลสุขภาพนะครับ แล้วสามารถที่จะลดน้ำตาลได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งยาเคมีนะครับ หรือพึ่งให้น้อยที่สุดนะครับ ปรากฏว่าน้ำตาลลดดีขึ้นแล้ว แถมมาด้วยไตแข็งแรงด้วยนะครับ ตอนนี้ไตก็ดีขึ้นด้วยนะครับนะ ปรากฏว่าตอนนี้ จี เอฟ อาร์ นะครับ ไตสูงถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ดีใจด้วยมากๆเลยนะครับ นั่นแหละครับเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับและอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้น้ำตาลสามร้อยกว่าๆนะครับใช้เวลาในการที่จะลดน้ำตาลในเลือดเนี่ยให้ลงมาปกติและไม่พยายามที่จะใช้ยาเคมีมากจนเกินไปใช้เวลาสามเดือนอาจจะใช้เวลานานนิดนึงแต่แน่นอนครับผลลัพธ์ สมกับการรอคอยนะครับตอนนี้คุณพี่ดวงจันทร์บอกว่าแข็งแรงขึ้น ดีขึ้นเหมือนกับกลับมาเป็นอายุ ยี่สิบ ปีอีกครั้งหนึ่งนั่นหมายความว่าขยับตัวอะไรสบายตัวนะครับคล่องแคล่วว่องไวนะก็ดีใจกับคุณพี่ดวงจันทร์ด้วยนะครับ ขออีกรีวิวหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นกรณีของน้ำตาลในเลือดสูงเหมือนกันนะครับปรับเปลี่ยนการทานอาหารและก็ควบคุมน้ำตาลโดยที่ไม่พึ่งยาเคมีหรือพึ่งน้อยที่สุดนะครับปรากฏว่าตอนนี้ค่าน้ำตาลดีแล้วนะครับแต่ไขมันอาจจะยังเกินเกณฑ์นิดหน่อยนะครับเราค่อยปรับเปลี่ยนการทานดูแลสุขภาพกันไปเรื่อยๆนะครับแล้วปรากฏปรากฏว่าเมื่อเราไม่พึ่งยาเคมีนะครับ บำรุงไตด้วยตอนนี้ไตแข็งแรงไตสะอาดด้วยนะครับเห็นไหมครับว่าการที่เราไม่พึ่งยาเคมีไม่ต้องทานยาเคมีเยอะๆทุกวันเป็นเดือนเป็นปีแบบนี้ ค่าไตจะเริ่มฟื้นฟูขึ้นเราไม่เพิ่มสารเคมีเข้าไปในเลือดนั่นเอง นะครับนั่นคือข้อที่หนึ่งนะครับมาดูข้อที่สองกันเลยนะครับ ข้อที่สองก็คือ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราทานยาเคมีมาเยอะแยะมากมายเลยครับนะข้อที่หนึ่งเราไม่ทานเพิ่มแต่ข้อที่สองคือเราต้องขับออกนะฮะเราจะต้องเอายาที่เราเคยกินมาเป็นแรมปีเนี่ยขับออกมาให้ได้เพราะตอนนี้มันตกค้างอยู่ในร่างกายและไตพยายามที่จะขับออก ให้มากที่สุดมันกำลังทำงานหนักอยู่แต่ไม่มีตัวช่วยเลยดังนั้นเราจะต้องพยายามช่วยเหลือไตเพื่อที่ขับยาพวกนี้ออกมาให้ได้ มากที่สุด ดีที่สุดเร็วที่สุด นะครับ ซึ่งแน่นอนครับผมก็แนะนำคุณพี่ท่านหนึ่งซึ่งตอนนี้ดูแล ปรึกษาในเรื่องของสุขภาพของคุณพ่อนะครับชื่อคุณปุ้ยนะครับใช้ Facebook ชื่อว่าคุณปุ้ยก่อนหน้านี้ไตเสื่อมขั้นสี่เลยนะครับไตเสื่อมขั้นสี่เลยเกือบจะต้องฟอกไตแล้วนะครับก็มาปรึกษาเลยว่าไม่อยากฟอกไตเลยทำยังไงดีนะครับ ก็แนะนำการดูแลสุขภาพไปไม่ทานยาเพิ่มหรือทานให้น้อยที่สุดนะครับและพยายามขับยาที่มีอยู่ในร่างกายเนี่ยขับออกมาให้เยอะที่สุดนะครับเพื่อให้เลือดสะอาดที่สุดนั่นเองทำให้ไตเริ่มฟื้นฟูแล้วก็ขับของเสียได้ดียิ่งขึ้น และตอนนี้ไตของคุณพ่อของคุณปุ้ยเนี่ยก็แข็งแรงดีขึ้นมากๆเลยนะครับก็ยินดีด้วยครับยินดีใจกับทั้งลูกสาวและก็คุณพ่อด้วยนะครับ อีกรีวิวหนึ่งนะครับเป็นอีกเคสหนึ่งก็คือเป็นโรคเกาต์นะครับโรคเกาต์ก็เป็นโรคหนึ่งครับที่ทานยาเยอะมากในแต่ละวันเพราะว่าอาการปวดข้อปวดเข่านี้มันทรมานจริงๆจะต้องทานยาแก้อักเสบแก้ลดบวมแก้ปวดต่างๆเยอะมากๆถึงขั้นบางคนต้องไปฉีดยาแก้ปวดเลยซึ่งผมบอกตรงๆเลยนะครับซึ่งผมบอกตรงๆเลยว่าการที่ฉีดยาเข้าเส้นแบบนี้มันมียาตกค้างอยู่ในเส้นเลือดอยู่ใน ร่างกายเยอะมากๆและเป็นภาระหนักของไตที่ต้องทำงานขับออกมานะครับดังนั้นโรคเกาต์จึงเป็นโรคหนึ่งนะครับที่ส่งผลให้เกิดเป็นโรคไตได้ นะครับ ปรากฏว่าของคุณพัก พิมลนะครับตอนนี้ก็ดูแล รักษาโรคเกาต์นะครับโดยที่พยายามที่จะลดยาเคมีไม่ทานยาเคมีเพิ่มเข้าไปแล้วก็ขับยาเคมีออกตอนนี้ก็สามารถที่จะลดนะครับค่ากรดยูริกในเลือดลดลงไปได้นะครับจากสามร้อยห้าสิบเก้าตอนนี้เหลือแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าดังนั้นอาการเกาต์ดีขึ้นมากๆเลยนะครับและก็ไม่ต้องพึ่งยาเคมีด้วยนะครับดีใจด้วยก็คือ ไม่พึ่งยาเคมีและก็หรือ หรือพึ่งยาเคมีให้น้อยที่สุดนะครับเพื่อให้ไตเราเนี่ยนะครับไม่เสื่อม ไปมากกว่านี้นะครับ อีกเคสหนึ่งนะครับเป็นเคสของคุณพี่สิรินภานะครับก็เช่นเดียวกันครับนะมีปัญหาทั้งเรื่องน้ำตาลไขมันนะครับตับด้วยนะเพราะว่าสะสมยาเคมีสารเคมีเยอะมากในตับนะครับปรากฏว่าพอปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับไม่ทานยาเคมีเพิ่มมากจนเกินไปและขับสารเคมียาเคมีต่างๆออกจากร่างกายได้มากเนี่ยปรากฏว่าไปตรวจสุขภาพนะครับไปตรวจเลือดพบว่าค่าตับค่าไตค่าไขมันดีมากๆนะครับและค่าน้ำตาลสะสมก็ลดลงด้วยนะครับดีสุดๆไปเลยนะฮะนั้นพี่เขาก็ดีใจมากๆแล้วก็มีกำลังใจที่จะดูแลสุขภาพต่อไปนะครับดีใจด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับที่จะพูดเลยก็คือเป็นเคสของคุณแก้วนะครับคุณแก้วก็เป็นเคสหนึ่งครับที่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพนะ แน่นอนครับสามารถที่จะ ลดนะครับพอไปตรวจเลือดนะครับพบว่าค่าไขมันค่าไตรกลีเซอไรด์ต่างๆดีขึ้นดังนั้นเนี่ยเมื่อไม่มีไขมันความดันโลหิตก็ไม่สูงแล้วนะครับความดันลดลงดีมากๆนะครับและที่สำคัญเมื่อเราไม่พึ่งยาเคมีมากจนเกินไป แล้วเราขับยาเคมีที่เคยกินมาเป็นแรมปีขับออกมาได้ ค่าไตก็เลยดีขึ้นนะครับลดยาเคมีได้ดีมากๆเลยนะครับนั่นก็คือเป็นเหล่าเคสที่ผมได้ดูแลและก็ค่าไตดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นนะครับอยากให้ เป็นเคสที่เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ เรายังมีความหวังนะครับ ที่จะดูแลสุขภาพโดยที่พึ่งยาฝรั่งให้น้อยที่สุดนะครับ และขับยาฝรั่งพวกนี้ออกจากร่างกายได้เช่นเดียวกันนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ผมดร.โอมก็ขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ